ครับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาลองดู เนื้อปุ๋ยกับวิธีการละลายปุ๋ยเพื่อที่จะใส่ลงไปใน ร่องมันสำปะหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อปุ๋ยที่ปุ๋ยที่แบ่งออกไว้แล้วนะครับ จะให้โซนละสามสิบกว่าร่องนะฮะ เนื้อละเอียดมากเลยครับ เหมือนแบบทรายเลยฮะ เขา บอกว่าจะว่าละลายน้ำละลายกับน้ำได้ดีนะฮะ นี่ก็เป็นน้ำที่เราจะเตรียมไว้นะครับ พอไปโดนน้ำแล้วเย็นมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาปุ๋ยเทลงไปให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ก็ประมาณห้ากิโลนะฮะ โอเค เขย่าหมดถุงเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูน้ำว่าน้ำมันเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็เอาไม้คน ให้ปุ๋ยมันละลายนะครับ เหมือนมันทำปฏิกิริยากับน้ำนะครับปุ๋ย ทำให้น้ำเย็นนะครับ จับข้างนอกถังนี่ถังก็เย็นนะฮะ คนให้ปุ๋ยละลายนะครับผม เดี๋ยวเราให้น้ำมัน เพิ่มพลังเพิ่มแรงความแรงของน้ำนะฮะ เราจะใส่ไม้ช่วยช่วยคนให้มันละลายนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ละลายมันก็จะนอนก้นนะฮะแล้ว ปั๊มเราก็จะดูดเอาพวกเมล็ดปุ๋ยเข้าไปเวลาส่งไปจ่ายจ่ายไปถึงหัวหัวน้ำหยดนะครับ มันก็จะ ไปตันที่หัวน้ำหยด เราก็ต้องไปเคาะหัวน้ำหยดให้มัน น้ำมันออกอีกครับมันจะไปตันหัวน้ำหยดถ้ามันไม่ละลายนะฮะ ตอนนี้ ก็ตอนนี้นะครับ ผมยังไม่ได้เปิดปั๊มนะครับ ปั๊มตัวนี้นะฮะ เป็นปั๊มน้ำเข้า เข้าทางหนึ่งแล้วก็ออกทางหนึ่งนะครับ นี่เป็นจากปั๊มดันเข้าไปนะครับ แล้วก็จะไปท่อเมนนะครับ ไอ้ตรงสายยางนั้นจะเป็นออกมา หาถังนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ น้ำใกล้เต็มแล้วฮะ มันก็ยังนอนก้นอยู่นะครับ <coughs> ลองฟังจากเสียงที่เรากระแทกลงไปแล้วมันจะเหมือนทรายพื้นเป็นทรายนะครับ เพราะความจริงมันต้องเป็น พื้นของพลาสติกนะฮะ เป็นถังพลาสติก น้ำเริ่มจะเต็มแล้วนะครับเพื่อนๆลองดู ความ ของปุ๋ยนะครับ ความละลายของปุ๋ย อนุภาคของปุ๋ยที่มันทำปฏิกิริยากับน้ำนะครับ โอเค ตอนนี้มันก็จะเต็มนะครับ เราก็จะเบาน้ำที่เข้าถังนะครับ แล้วเราก็จะเปิด ปั๊ม เปิดปั๊มดูดน้ำไปทางนะฮะ เปิดดูดน้ำแล้วก็ไปส่งจ่ายไปที่ ที่สายน้ำหยดนะครับ ก็รอไปอีกประมาณ สิบห้า นาทีนะฮะจนกว่าจะหมดน้ำสองร้อยลิตรนี่นะครับถังนี้ เราอาจจะเพิ่มน้ำวนเข้าไปอีกนะครับเพื่อให้ปุ๋ยมัน มีประสิทธิภาพ การละลายมากขึ้นนะครับ เพิ่มความแรงของน้ำวนเข้าไปหน่อย ก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีนะครับ ในแต่ละครั้งนะครับ